มองในกระจก ผิวขาวแบบไม่ต้องทาแป้งนะเยี่ยมไปเลย อะไรมีอะไรกัน kratos นายทำอะไร มีสองกระจกเลยครับสมัยนั้นมีกระจกด้วย อันนี้ก็เป็นของต่างหน้าของ ภรรยาของ kratos ครับ อันนี้ก็เป็น God of War Ascension ครับ ภาคก่อนที่เป็นภาคหนึ่ง ร้อนใน นะลูกสาวครับ ก็คือ kratos มีลูกสองคนครับลูกภาคที่สี่ก็เป็นลูกผู้ชายอันนี้เป็นลูกผู้หญิงครับภาคก่อนภาคหนึ่ง ก็ตายหาไปแล้วเรียบร้อยนะครับลูกคนนี้ ด้วยในมือของ kratos คนเดิม อันนี้เป็นภาพหลอนของ kratos นะครับ นะ จูบมีหอมแก้มเนี่ย มันเป็นภาพหลอนเพื่อนฮัลโหล ฮัลโหล นะฮะ อะไรจะทำอะไรต่อ
I have been away far too long.
กูมาไกลมากแล้ว
You can see her in the morning.
ดูเหมือนว่า
Come.
ค่อยดูเธอตอนเช้าเอา มึงทำอะไรกันเนี่ยเฮ้ย อย่านะเฮ้ยติดเหลืองเฮ้ยอย่านะอย่าเจ้านะ มานี่นั่นว่าละจะซ้ำกันอีกโอ้ย ใจเย็น kratos มันเป็นภาพหลอนเพื่อน ภาพหลอน kratos ไอสัตว์ไอเช่นนี้ก็เอาอยู่เลยพี่แมงกู นะมันจม ไม่ใช่ละ ว่าไม่ใช่ละ แรงมีแรงเหรอ ไม่ใช่ละไอสัตว์ลุกลุกลุก นั่นกูว่าละ
In time you will forget.
เวลาอะไรวะ เวลาที่ต้องลืมแล้ว
All that you have lost can be yours once again.
ทุกอย่างที่เจ้าเสียไปข้าจะเป็นให้ได้
This is what keeps you in service to Lord Ares.
เจ้าต้องรับใช้ลอร์ดเอลิส
Then this is what you shall have.
ถ้าเจ้ารับใช้ลอร์ดเอลิสเจ้าได้สิ่งที่เจ้าจะรู้ตุ้ยคนเลย
It is not real.
มันไม่ใช่ ความจริง
I can be your reality.
กูสามารถเป็นความจริงให้มึงได้
The hard part is over, Spartan.
มันยากนะสปาร์ตัน
You have committed the ultimate sacrifice.
ที่จะ ความเจ็บปวดอะไรอย่าง
Offer yourself to us completely, and you shall live in blissful illusion.
ดวงตาความ จริงครับ นี่ นี่ออกมาจากดากครับ จก item ออกมาจากดาก
Never.
ไม่มีทาง
Then let death be your reality!
นั้นความตายก็เป็นความจริงของมึง น้ำหมึกครับ อะไรอะไรอะไร กดไหม สามเหลี่ยม อีแยกตัวมาครับ
What is the meaning of this?
นี่หมายความว่ายังไง
You have made a poor choice.
มึงเลือกทางผิดแล้วสปาร์ตัน เฮ้ยเชี่ยขันหัว โดนแม่นะครับดวงตาแห่งความจริงครับ อันนี้ก็เป็น Final Boss นะผมเล่นเลยผมไม่อยากแบบเนื้อเรื่องเท่าไหร่ จกเข้าดากเรียบร้อย <laughs> มาแต่เวลาข้ามนะไอสัตว์ผู้หญิงก็ไม่เว้น Electro Chamber ครับร้านเชือดของ Electro นะ มีตัวเสียบมาแล้ว ตัวเสียบ
A simple trinket will not defeat us, sister!
ไอ้กากนี่จัดการเรา ไม่หรอกพี่ มีดูถูกกูเหรอ อย่าดูถูกมัน ไอ้กะนี่เลยเหรอ simple แปลว่าธรรมดานะ
You defy me?
มึงจะจัดการกูเหรอ
You are but a mortal.
มึงมันก็แค่มนุษย์ธรรมดา <laughs> กูเดินมาอย่างเท่ไอ้สัตว์ฮะ เล็กโต้เหรอ กด L2 บอกโอครับ ชาร์จพลังแห่งความจริงแสบตาไปไอ้สัตว์
You should have taken our offer,
มึงควรรับเสนอของกู kratos
Now you will pay
ควรรับข้อเสนอของกู kratos เออ อะไรเป็นเหี้ยอะไร
I am the queen of Furies!
กู คือราชินีแห่ง Fury อะไรหนูอยากได้เบนเทนนอนดิ้นทำไมหนูอยากได้เบนเทน เอาเฮ้ยเป็นตัวเหี้ยอะไรเนี่ย เหี้ย ตัวปกติก็น่าเกลียดแล้วแปลงร่างยิ่งน่าเกลียดกว่าเดิมโอ้กำร้อง ไอ้เหี้ยรู้ว่ากูต้องบอกไอ้ตัวนี้ มันเป็นตัวเหี้ยอะไรกันแน่นะครับโอ้โห เห็นหลายคนบอกว่ามันเป็นปลาอะไรวะ <laughs> ไอ้มันผสมปลาหมึกอะตัวเหี้ยอะไร ว้าวออกมาข้างนอกแล้วครับมึงให้กูบวกกับมันกลางทะเลก็ไม่ได้ไหม แม่งเสียเปรียบสัตว์เนี่ยเย็ดอลังการสัตว์ โอ้เลือดเลือดเลือด แม่งเอ้ยนี่เป็นภาพหลอนใช่ไหม kratos เมื่อกี้ สัตว์อะไรไปเรือเยี่ยมไปเลย โอ้ยเหี้ย landing แล้วมันก็ต้องให้กูบวกกับคลิปใช่ไหม นั่นไงกูว่าละ
Let us see if your brothers will offer mercy.
มาดูกัน ว่าพี่ของกูจะมีความปราณีไหม ไอ้สัส โอ้ยดีมองไม่เห็นเหี้ยมืดว่ะโอ้ยไฟฟ้าผ่านเนี่ย เหี้ยกดมัวละไอ้สัสเล่นตีแม่ง
No escape.
ไม่มีที่ให้หนีแล้วไอ้เหี้ยนกไอ้สัตว์ อีนกอีห่าลากเนี่ยโอ้โหเหี้ย เนี่ยทรงเหมือนมันโก้เลยวะไอ้เหี้ยฟาดฟาดฟาด โอ้ยมืดโว้ยเหี้ยเอ้ยมืดที่ไหนใครมันออกแบบเกมวะไอ้สัตว์มืดมืดเหี้ยโดนแทงไอ้สัตว์ อีเหี้ยมืดโอ้ย โอ้ยสว่างหน่อยนั่นแหละ เฮ้ย มึงอย่าบอกกับปองสปาร์ตัน ภาพหลอนกูทั้งนั้นชาร์จ ปิกาจู L1R2 ไอ้เหี้ยกดมั่วแล้ว ไอ้สัตว์กูมองไม่เห็นเปลี่ยนเป็นโหมดเฮดีครับไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยมึงจะบอกกับพ่อไงไอ้สัตว์ เอ้ยไอ้เหี้ยกูรำคาญนก มืดก็มืดแมทเหี้ยอะไรมืดชิบหาย โอ้ เอ้ย ไหนวะกูอยู่ไหนวะ เอ้ย อีนกอีเหี้ยมึงลงมา ลงมาเถอะไอ้สัตว์ชาร์จปิกาจูอีกแล้วโอ้ปิกาจู โอ้ยเหี้ยมันปล่อยอะไรเหี้ยอะไรลงมาโอ้ยแม่งเอ้ยโอ้ย สัตว์ลงมาก็บอกมึงลงมาไอสัตว์ เองพลังสุดนะเว้ยอันนี้เฮ้ยไอ้เหี้ยอะไรกดที่อะไรวะ เออพลังความจริง เออช็อตแม่งไอ้เหี้ยเออตามตุ้ยเออเออ เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยนกไอ้สัตว์เหี้ยมึงลงมาอีห่าแล้วอีหายันนะพ่อยันกูเหรอไอ้สัตว์ ช็อตแม่งเหี้ยเออปิกาจู ช็อต มึง ถ้าเกิดมึงทำ map มันสว่างกว่านี้จะดีมากเลยไอ้ห่าเอ้ยเว้ยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนก
You bring this on yourselves.
มึงอะไรวะ มึงนำมานะสปาร์ตันอะไรวะ โอ้โหตัวเหี้ยมาแล้ว
You are not the one Ares had hoped for.
ไม่ใช่สิ่งที่เอลดิสอะไรวะ มึงจะโยนเรือพ่อมึงเหรอไอสัตว์ตัวเหี้ยนี่แม่ง เฮ้ย หมดมาแล้วครับโอ้ยเหี้ย โอ้ยไม่อยากบอกมึงไอ้เหี้ยมึงทำอะไรเรือกูไอสัตว์ โอ้ยเหี้ยออกไปออกไปเหี้ยไอ้เหี้ยหนวดไอสัตว์กูกินอันนั้นมึงช็อตแม่งเลยช็อตโอ้ใช่ตรงตายความจริงไอสัตว์กูกดผิดเออ ลูกชาร์จแม่งนี่มึงจะบอกกับพ่อไอ้สัตว์ตีแม่ง เฮ้ย เหี้ยเออสว่างเฮ้ยนี่แหละนี่แหละ เอาละ ช็อตอีกแล้วครับโอ้โหกูต้องใช้ความตายความจริงความจริง มึงจะปล่อยมึงทำควายไรโอ้ยสามเหลี่ยมแถวสองสามเหลี่ยม เออเออ เออกูไม่พาแล้วกูตีอย่างเดียวนะ เนี่ยไอ้กอยมันแตกกูจะพูด เลยไปเลยแบบ ไม่หมดเลย ไม่มันบอกกูเลยเดี๋ยวไหมโอ้ยกูขาด แม่ง มันจะบอกทับป่วยแล้วคนนั้นว่าเอ้ยมาแล้วแล้วกดไอ้สัตว์กูผิดโอ้ย โอ้ชาติที่อะไรมันจะนาน กด เออเหี้ยแทงแม่ง ปาดมึงช็อตกูหัวเด็กเลยเฮ้ยมึงทำเหี้ยอะไรเนี่ยไม่ปล่อยวะ ไอ้สัตว์ ถ้ามึงจะดีมึงก็เอากูลงน้ำเลยก็ได้นะขนาดนี้ ชีวิตหนึ่งชีวิต โอ้โหโหโหเหี้ยแทงกูปลาไหลเลยไอ้สัตว์ ช็อตจ้าช็อตช็อตจริงๆช็อตโว้ยอุ้ยไอ้สัตว์เจ็บ หมึกไอ้หมึกเหี้ย มึงออกมาดิ โอ้ย ตีตีตี ตี ตีโอ้ยแม่งเอ้ยช็อตแม่งช็อตโอ้มึงบล็อกแหละไอ้เหี้ยหมึกมึงก็ตีอย่างเลยไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยนี่ก็ตัวเสือกแม่งบล็อกทำไม เฮ้ย เออเหมือนเว้ยโอ้โหโดนตีแล้ว มึงหยุดตีกูดิไอ้เหี้ยกูต้องโอ้ยมึงจะบล็อกทำไมบล็อกทำควยเลย นกอีนกแม่งโคตรน่ารำคาญ มึงตีแล้วอ้ายไอ้เหี้ยโอ้โหโอ้โหแทงมายัง เหี้ยกูคุณละไอ้สัตว์โอ้ ไอ้สัตว์เลยกูรำคาญไอ้เหี้ยมันเล่นออกไว้ไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัตว์ เฮ้ย โอ้โหเว้ย โคตรรำคาญเลยไอ้เหี้ยน่ารำคาญมากเลยนะเว้ยจริงอะ กำดอกไอ้สัตว์ไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์โอ้ ตีบนวันไหนฮะ เอ้ยได้แล้ว กด มาสีม่วงได้แทงแม่ง ป่าดีสัตว์ผู้ผิดเฮ้ย what the fuck โอ้ เอ้ยสามเหลี่ยมโอ้โหอลังการจังวะอีตัวมืดก็มืดไอ้เหี้ย อลังการมากเลยครับตอนนี้มันบวกกับคาเคนอยู่เนี่ยแล้วมันเป็นคาเคนวะ อ่ะ มาเลยเคโต๊ดพร้อมกด <laughs> สไลด์ลงมันจะโหดเกินไปแล้วเหี้ย เอ็ก โอ้โหเซฟอะไรเหี้ยอะไรวะ โอ้โห อ๋อ ไอ้สัตว์ อันหนึ่ง อันหนึ่ง เอ้ย อ่ะ มึงกูใส่อย่างนั้นเลยทุยกูเลย นี่พัด เอาโอ้โหตัวเหี้ยอะไรวะเนี่ย นี่มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรกันแน่เนี่ยฮะ เป็นปลาผสมตัวเหี้ยอะไรครับอะไร L2 R2 กดพร้อมกัน L2 R2 L2 R2 มันกดไม่ติดวะอ๋อชาร์จ ได้แค่นี้เหรอเอาหูแรงอยู่นะเนี่ย เอา แค่เนี้ย โอ้โห เหี้ยมึงพลาดแล้วลงไปนะ อะไรโอ้โหตัวโคตรใหญ่เอ็ดแม่ มึงจะกูโบกยังไงเนี่ยไอ้ห่า ลงในน้ำงี้ก็เสียเปรียบโอ้โหปลากระโหกสัตว์ มืดมากเลยน้ำเหี้ยอะไรก็มืดเลย เฮ้ยมันมาแล้วมาแล้ว เฮ้ย สี่เหลี่ยม หลบหน่วยมัน โอ้หน่วยมาเยอะ โอ้โหเอ็กเหี้ยน่าเกลียดใช่ไหม มันจะงามกูไอ้สัตว์มานี่มานี่แทงแม่ง แทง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 จ้าแทงอะไร ปาดแม่ง โอ้โห โอ้ยเจ็บจังเลยโอ้ยโอ้ เสียงมันใหญ่ กูจะพากไงให้มันแบบเจ็บๆอะ อะไรเสียไปแล้ว โอ้ย ลูกเขาเหี้ย What the fuck What are you doing man มึงเป็นตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยครับ What is that โอ้โหมึงจำหน้าโกรธแค้นกูมากเลยนะ ไอ้เหี้ยหมึก ไอ้ปาก ตัวเหี้ยอะไรกันเนี่ยวะ เรียกไม่ถูกเรียกตัวเหี้ยอะไรกันอะ หน้าก็เหี้ยพอแล้วมึงเป็นตัวเหี้ยอีกเนาะ ไอ้เหี้ยเอ้ยมึงให้กูสี่มึงบ้าป่ะไอ้ห่าเอ้ย ให้กูสี่เพื่อลืมอดีตคิดผิดละไอ้เหี้ยไอ้สัส เออโห เป็นปากอ๋อ โอ้โห มึงทำอะไรเฮ้ยมันจะงาบกูไอ้สัตว์เอาเฮ้ยเกือบแล้วแทงแม่งถ้ามันงาบมันจิตบากวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โหเหม็นปากอันหนึ่งได้ ยังไม่กด เฮ้ย งาบแล้วโอ้ยโอ้ยงาบพ่อ แขนขามึงไปในหมดไอ้ห่าตั้งหลายแข้ง ตั้งหลายข้างไม่ใช่ เออเอ้ย โอ้ปวดอีกแล้ว ดีตายเถอะไอ้สัตว์ เออ อันนึง ปลาใส่หัวเอ้าไปไหนอ่ะ อีนกเขี้ยมาแล้วโอ้ มึง อะไรวะมึงนำมานะ kratos ไอ้สัตว์หวาตันเลด โอ้ยไอ้เหี้ยมันโก้กูรำคาญมันโก้ว่ะ โอ้ โอ้มาจับกูทุ่มโอ้ ไอ้เหี้ยมึงไอ้เหี้ยไอ้สัตว์ โอ้ย โอ้ยไอ้ปากกระโหมึงแม่งลุมกูไอ้เหี้ยไอ้พวกเหี้ยนี่แม่งโอ้โหโดนหมึก โอ้โห kratos มึงภาคนี้มึงขนาดจริง ไอ้เหี้ยโดนลุมโอ้ยดีนะไอ้ตัวสามตายหาแล้วน้องมันอ่ะไอ้ห่าไม่มีสามตัว อุ้ยไอ้เหี้ยโอ้ยแม่ง ระเวิกระวุ่นไอ้สัตว์ช็อตแม่งปิกาจูอ๋อปิกาปิกาปิกา โอ้ มันจะแทงกูเอ้ย ช็อตอีกช็อตรัวๆครับ ปาปิกา โอ้โหเว้ย ช็อตอีกโอ้กูไม่ยอมช็อตอีกผมจะพอใจมีรอบไหมมานากูหมดได้ห่าโอ้โหงามกู เอ้ยมึงขาดไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงตายมึงตายยากตายเย็นนะไอ้เหี้ย โอ้ย อ๋อ โอ้ยโอ้ย เหี้ยกูรำคาญเกลียดหน้าว่ะเฮ้ย มึงทำอะไรไม่หลบกระโดดหลบทันเนาะ ไอ้แม่งเหี้ยไอ้สัส มึงรีบ ไอ้ ยอท้อท้อแท้ท้อแท้เอ้ยท้อแท้ โอ้ยมึงเล็งกูอ่ะยิงไอ้พร้อมอ่ะคนนี้แม่ง อะไรมึงทำอะไรจะง่ายไปแก ไอ้เหี้ยเฮ้ยมาแล้วเฮ้ยเยี่ยม มาพวกมึงจะนอกนะไอ้เหี้ยไปได้ซึก อึ๊บ โอ้ยเปิดแผลมันเปะเข้าไปโอ้โห หัวแหกครับ อะไรอะไรอะไรพร้อมกดพร้อมกด โอ้ เฮ้ย โอ้แทงตาแม่งโอ้โหตาบอดไปไอ้ปลาเหี้ยอะเรือมึงจะเทมึงเอามา มันเหลี่ยมไหมน่ะ โอ้ร้องจากอ้าวเจ็บโว้ยไอ้เสียม กดที่อะไรก็ไปรู้กดไปทั่วเอ้ามันหยุดเวลาได้เฉยเยี่ยมไปเลย อะ ตัวโอ้ยไอ้ตัวเสือกเนี่ยโอ้โหรำคาญเลยเอ็ก ความจริงไปแดกไปไอ้สัตว์เอ้ยความจริง ความจริงมีไปทางหนีความจริงได้พวกมึงอ่ะ อะ ประเด็นศึก กดมาเดิม L2 L2 เอ้ยแตกไอ้สัตว์ โอ้โหหลอกจากอ๋อเจ็บจังเลยครับพี่ขามันเจ็บจังเลยครับ เหนื่อย อ้าวเสียงอะไรลงมาวะ โอ้โห ซึ่งสภาพนักศึกษาแล้วมึงอะไอ้สัตว์นะเดี๋ยวเวลาเพศึก
You shame Sparta!
ไอ้กากสปาร์ตัน คำสาปไอ้คนนอกคำสาปอะไรวะ โอ้ โหความจริงไปเด็กความจริงความจริงไอ้สัตว์นกไอ้มันโก้ ไอ้เหี้ยนกเพกหัวความจริงไปไอ้สัตว์มึงชอบอยู่ในภาพลวงตาใช่ไหมไอ้สัตว์ มาความจริงปรากฏเหี้ย มาได้เวลาจับซ้ำ นมโตใช่ไหมมึงอ่ะอันนี้ สีเหลือง ซ้ำหน้าซ้ำหน้าไปอะไร
You are not fit to be called a Spartan.
มึง ไม่ควรเรียกตัวเองว่าสปาร์ตัน โอ้
I lost everything because of you!
กูเสียทุกอย่างก็ เพราะมึง โอ้โหพูดมากว่ะยันแม่งโอ้โหนมใหญ่มาก โอ้โห มาจะตัวซ้ำเลย จับล็อกคอ โอ้โหใจหวานกูไอ้เหี้ยนี่นาย <laughs> น่าก็เยี่ยม เฮ้ยมึงทำอย่างนี้ได้ไงวะภาพลวงตา kratos อย่ามาอ่อยกู ไอ้เหี้ย เฮ้ยเบื่อ ยังไงกูโหดกว่าไอ้สัส <laughs> ยิ้มยิ้ม กลายเป็นอีแก่ <laughs> เป็นอีแก่กูฆ่า
They were not
ได้แล้ว
there by chance, Kratos!
มึงไม่มีทางเปลี่ยนอะไรได้ kratos โอ้โหโอ้โหเหี้ยมึงทำกับผู้หญิงนี่ มึงบอกกูบอกมึงจับซ้ำก่อน kratos โอ้โหแม่งเอ้ยอย่าเอ้ย มา เดี๋ยวต้นท้าย
You think you want truth?
มึงคิดว่า
But truth
มึงจะหนีความจริง
will only bring you pain!
ได้ ความจริงจะทำให้มึงเจ็บปวด มา แทงแทง แทงนมแม่งไอ้เหี้ยซิลิโคนกระจายโอ้โห โอ้ยไอ้เหี้ยอ๋อซิลิโคนสีดำ ความตายของกูจะไม่ทำให้มึงออกจากฝันร้าย ซิลิโคนกระจายครับเรียบร้อย Final Boss เรียบร้อยครับ อันนี้จะเป็นเรื่องก่อนภาคหนึ่งครับ <laughs> บอกตรงไอ้เหี้ยตัวเสือกแม่งโคตรเยอะเลยแม่งโคตรน่ารำคาญในภาคเนี้ยไอ้เหี้ยปวดหัว อีนกไหนน่ารำคาญสุดละ ตอนแรกนะเว้ยกูไม่อยากอ่านกูหัวร้อนอายเขาไอ้เหี้ยมันมี3ตัว ตัวเสือก3ตัวเลย เรียบร้อยครับ โอ้ยโอเค โอ้ชนะบอสได้ครับก็ต้องมี cutscene ตามเคย cutscene โอเคนี่เป็นบ้านของ kratos ใช่ไหม โอ้ อะไร kratos แผลเต็มตัวเลยมึง โอ้โหของ
I would not have been strong enough to choose your path, Spartan.
ดูเหมือน ว่า อะไรวะ
Orkos. I would have taken what my mothers offered.
อาร์ลอสอะไรไม่ใช่เห รอ กูต้องขอบคุณ
I would rather live in truth.
อะไรวะ กูอยู่ในความจริง
I fear you may come to regret those words.
ฉันกลัวว่ามันจะไม่ใช่อย่างนั้นสิ อะไรอะไรมีอะไร
Lord Ares still holds your bond.
ท่าน เอริส อะไรอย่างไร
This cannot be.
นี่มันเป็นไปไม่ได้
Before you killed them, my mothers once again
หลัง จากที่เจ้าฆ่า
made me
พวกนั้นแม่ของฉันก็โอ้โห
your Oathkeeper.
คือ <coughs> kratos ยังไม่อันนั้นครับ
For you to be free,
ก็คือเค โตสต้องฆ่าไอ้นี่ครับมัน จะ
I must die by your hand.
กลายเป็นฟรี
I do not understand.
กูไม่เข้าใจ
If you do not release me,
คือเคโตได้ฆ่าไอ้ หมอนี่เคโต
my father will retain power over you, but even worse, I
ก็จะเป็นอิสระจากเอริส พ่อของ ฉันจะ
will live in eternal torture.
ตามหาเจ้าได้
I have spilled enough innocent blood.
กูไม่อยาก เสียเลือดเสียเนื้ออีกแล้ว
There is no other way, Spartan.
มันไม่มีทางอื่นแล้วสปาร์ตัน
Destroy the oath.
ทำลายอันนี้ซะ
Kill Ares.
ฆ่าแอริส
Have your revenge.
แล้วมันจะกลับมาทั้งหมดความทรงจำอะไร
I was never the warrior my father wanted me to be.
กูไม่ เคย อะไรไม่เคยเป็นนักรบ
Please,
แต่ <coughs> พ่อกู อยาก
all I ask,
เป็น
give me an honorable death.
ความตายของข้าคุ้มค่า kratos ฆ่าแม่งเลยมึงเยี่ยมอยู่แล้วนั่นแหละมึงจะได้เป็นอิสระ
With the death of Orkos,
ด้วยความตายของ
the blood oath to Ares was finally broken,
อาร์ครอส เลือดของ เอริส ก็แตกสลาย
and the painful truth rushed back to Kratos' mind.
ความเจ็บปวดก็ กลับมาถึงความคิดของเคโตสอีก ครั้ง
The truth of the murder he committed,
<coughs> ฆ่าลูกฆ่าเมีย
the slaughter of his wife and child,
ความ จริงที่เขาไม่สามารถ
the carnage forged from his relentless ambition,
เปลี่ยนมันได้ เรียบร้อยครับจำได้หมดแล้วตอนนี้
surfaced in perfect clarity,
ก็เป็นจุดเริ่มต้นของภาคหนึ่งครับ
and became the visions that would haunt him all of his days.
นั่งหงอยเลย กู จะหลอกหลอนเขาไปตลอดวันตลอดกาลโอเคบ๊ายบายแค่นี้แหละอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ subscribe ครับ